บัญญัติบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นฉบับที่พศ ซึ่งคณะกรรมาธิการได้พิจารณาเสร็จแล้วนะครับขอเชิญคณะกรรมการเข้าประจำที่นะครับ ครับ อันนี้ <coughs> เรื่อง ที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วนะครับร่างพระราชบัญญัติบริหารราชการงานบุคคลท้องถิ่นฉบับที่พศ ซึ่งคณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วนะครับในคราวที่แล้วก็รับกลับไป ทบทวนใหม่นะฮะเชิญคณะกรรมการครับ จากการประชุม ผู้แทนราษฎร ชุดที่ยี่สิบหกปีที่สองครั้งที่ยี่สิบสี่นะครับเมื่อวันพุธที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับคณะกรรมการได้ขอถอน ร่างพระราชบัญญัติ เพื่อนำไปพิจารณาทบทวนใหม่ และที่ประชุมได้มีมติยินยอมให้คณะกรรมการถอนร่างฉบับดังกล่าว กลับไปพิจารณาทบทวนตามที่ร้องขอนะครับ ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นการพิจารณาในวาระที่สองซึ่งจะพิจารณาเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อร่างคำปรารภ และเรียงลำดับไปจนจบร่างโดยผมจะให้คณะกรรมการโดยเดี๋ยวก่อนที่จะให้กรรมาธิการสงวนแปรยติหรือตามเรียบมาตราขอเชิญท่านประธานคณะกรรมการมีอะไรจะชี้แจงก่อนครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมนายพัฒนาสัพโส ในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญร่างระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นฉบับที่พศ ก่อนอื่นนะครับต้อง ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติผู้ ที่เสียชีวิตนะครับ ที่เกิดเหตุ เมื่อวานนะครับก็ต้อง ฝากทางรัฐบาลนะครับ ให้เยียวยาและก็ดูแล และก็ เอาผิดผู้ที่ บกพร่องนะครับในเหตุที่เกิด ตามที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับได้มีมติให้ คณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับถอนร่างพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ฉบับที่พศ เพื่อกลับไป พิจารณามาใหม่นะครับ คณะกรรมาธิการนะครับกราบเรียนเพื่อนสมาชิกและก็ เพื่อนกรรมาธิการวิสามัญทุกท่านนะครับ ซึ่งปัญหานะครับ ทางวิป ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งวิปฝ่ายค้านวิปฝ่ายรัฐบาล นะครับ ก็ ได้ปรึกษาหารือนะครับก็ยังมีความเป็นห่วงในเรื่องหลักการเช่นเดิมนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็คุยกันทุกฝ่ายนะครับ เราคุยกันทุกฝ่ายว่าสิ่งที่คณะกรรมการวิสามัญเราเนี่ย ได้เพิ่มเติม นะครับ แก้ไข นะครับความหมายคำว่าเพิ่มเติมกับแก้ไขเนี่ย มันก็อยู่ที่ดุลพินิจและก็ตีความหมายไปได้หลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับจริงๆแล้วพี่น้องท้องถิ่นเนี่ยก็รอนะครับ รอว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะเข้าสภา เมื่อเช้านะครับผมก็ได้ออกวิทยุของรัฐสภาเราไปแล้วนะครับสองสัปดาห์แล้วนะครับ เมื่อเช้าก็ได้ รับ มตินะครับของวิปทั้งสองฝ่ายนะครับว่าเป็นห่วง เป็นห่วงในการ แก้ไขหลักการนะครับ ซึ่งการแก้ไขหลักการใน ร่างพระราชบัญญัติเนี่ยมันก็จะสร้างมาตรฐานให้สภาแห่งนี้นะครับต่อไปใครยื่นร่างพระราชบัญญัติ ฉบับไหนนะครับก็จะไปพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ ก็เพิ่มเติมหลักการอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะกระทำต่อๆกันไปเนี่ย ผมเองในฐานะประธานกรรมการวิสามัญนะครับก็ไม่อยากให้เป็นแบบอย่าง กับร่างพระราชบัญญัติฉบับอื่นผมรับฟังนะครับ ซึ่งกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็ทำการบ้านมานะครับจะมาชี้แจงกับเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้ แต่ว่ามีมติของวิปนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับแต่วิปเองก็ไม่ได้มา กดดันทางผมนะครับ ในฐานะประธานว่า ร่างนี้เนี่ยจะเดินต่อได้ไหมถ้าต่อไปมีคนไปร้องนะครับจะเกิดปัญหาไหมนะครับท่านก็ให้ผมตัดสินใจเองนะครับ ผมคุยกับท่านอาจารย์ชูศักดิ์นะครับท่านหมอชลน่านซึ่งทุกคนช่วยกันนะครับ ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ซึ่งจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อมันเกิดความห่วงใยในเรื่องหลักการนะครับแล้วก็ไม่อยากสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้สภาแห่งนี้นะครับในการแก้ไขและก็เพิ่มเติมหลักการที่บรรจุร่างเข้ามาในสภาแล้วก็ไปแก้ไขเพิ่มเติมในชั้นกรรมาธิการนะครับ ผมนะครับ ก็พิจารณาทบทวนร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวแล้วนะครับ ก็จะถอนร่างนี้กลับไปปรับปรุงแก้ไขนะครับต้องกราบขอโทษ คนท้องถิ่นนะครับ เพื่อนสมาชิกด้วยหลายท่านนะครับก็รออภิปรายนะครับหลายคนก็ เป็นห่วงนะครับ ก็กราบเรียนท่านประธานนะครับก็ขอถอนร่างกลับไปพิจารณาปรับปรุงนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับหลักการที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้รับมาในวาระแรกขอบคุณครับ
เนื่องจากประธานคณะกรรมาธิการนะครับ ได้ เสนอขอถอนรายงานการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติ ฉบับนี้ออกจากวาระที่ประชุมไปก่อน นะครับ ซึ่งข้อบังคับข้อที่หกสิบเอ็ดกำหนดว่าการถอน ญัตติที่ประธานสั่งบรรจุแล้วนั้นต้องได้รับอนุญาตจากที่ประชุม ยินยอมนะครับ คงเข้าใจประเด็นนะครับว่าเมื่อประธานขออนุญาตถอนกลับไปก่อนนะครับ จะออกจากถอนออกจากระเบียบวาระเลยนะครับ ก็ต้องถามที่ประชุมว่า จะเห็นด้วยไหม ให้ถอนนะครับ ถ้าสมาชิก
ท่านท่านประธานครับ
เชิญครับเชิญครับ เชิญ
ขอบคุณครับ ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนคนจังหวัดอ่างทองครับ ท่านประธานครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณครับที่ท่านประธานได้กรุณาย้ำคำถามว่าเป็นสิทธิ์ของสภาแห่งนี้ที่จะลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบที่จะให้มีการถอนร่างพรบระเบียบบริหารข้าราชการหรือบุคคลบุคส่วนท้องถิ่นออกไปหรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามครับผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้มีความแตกต่างกับพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งพวกผมเองนั้นเนี่ยยืนยันขอที่ให้มีการลงมติที่ไม่เห็นชอบกับการถอนแต่ประเด็นนี้ผมไม่ได้มีญัตติที่จะขอให้มีการลงมตินะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตใช้เวลาสักเล็กน้อยครับท่านประธานถ้าท่านประธานกรุณาจะให้ขอให้ผมได้มีเวลาอภิปรายว่าผมมีความเห็นแย้งต่อประเด็นที่กรรมาธิการจะเอากลับไปพิจารณาอย่างไรแต่ว่าจะไม่เสนอญัตติที่จะขอให้มีการลงมติให้ถอนหรือไม่นะครับฉะนั้นต้องขอประทานโทษท่านประธานด้วยครับพอดีท่านประธานเปลี่ยน วาระพอดีผมจะขอใช้เวลาสักเล็กน้อยครับท่านประธานครับ ผมต้องย้ำแบบนี้นะครับว่าจริงๆมติวิปฝ่ายค้านมีความชัดเจนครับว่าจากสิ่งที่ท่านพัฒนาสัพพโสต้องขอประทานโทษที่เอ่ยนามในฐานะประธานกรรมาธิการรับไปพิจารณาแก้ไขนั้นเนี่ยเราเห็นชอบด้วยและเราเห็นว่าเดินหน้าได้ ยิ่งผมมาฟังท่านพัฒนาสัพพโสนะครับผมเองก็เป็นแฟนพันธุ์แท้วิทยุสภาก็ต้องขออนุญาตโฆษณาช่วยท่านภราดรปริศนานันทกุลที่ท่านดูแลวิทยุสภาคลื่น แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมื่อเช้าก็เห็นประเด็นว่าวันนี้พี่น้องข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยรอกฎหมายฉบับนี้อยู่ผมคิดว่ามันมีอยู่สัก สองสาม ประเด็นครับที่จำเป็นต้องขออภิปรายแล้วก็ขอมีความเห็นแย้งในการถอนครั้งนี้ถึงแม้จะไม่มีการขอให้ลงมติก็แล้วแต่ ในประการที่หนึ่งครับเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมเองก็ยืนยันมาโดยตลอดว่ากรณีขั้นรับหลักการของร่างกฎหมายใดๆนั้นมีความสำคัญยิ่งฉะนั้นหากมีความเห็นที่แตกต่างหรือมีความเห็นที่เห็นว่าร่างกฎหมายสองฉบับขึ้นไปนะครับมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนั้นเนี่ยสภาก็ควรจะต้องชัดเจนแต่ต้นว่าจะควรมีการลงมติแบบใด หรือแม้กระทั่งนะครับหากเห็นว่ากฎหมายบางฉบับผมยกตัวอย่างเช่นในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาในสภาชุดนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับความผิดเกี่ยวกับเพศเนี่ยเราไม่ได้เอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสื่อลามกออนไลน์ของเด็กเนี่ยเข้ามาเพราะเจ้าหน้าที่สภาเห็นว่ามีหลักการที่แตกต่างทั้งทั้งจริงๆแล้วเนี่ยมีการแก้ไขในหมวดความผิดเกี่ยวกับเพศเช่นเดียวกันอันนี้ก็เคยเกิดกรณีตัวอย่างครับแต่ก็อย่าลืมว่าร่างกฎหมายหลายฉบับนะครับถึงแม้อาจจะมีความแตกต่างยังมีนัยสำคัญสภาก็เคยรับหลักการมาเช่นเดียวกันเช่นในสภาชุดที่ ยี่สิบห้า ความแตกต่างระหว่างพรบคู่ชีวิตกับความแตกต่างกับการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สมรสเท่าเทียมสภาก็เคยรับหลักการพร้อมกันหรือแม้กระทั่งในสภาชุดนี้นะครับร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งตอนพิจารณาเนี่ยเรายังงงด้วยซ้ำนะครับผู้เสนอภาคประชาชนร่างแรกมาอธิบายก่อนลงมติก่อนอีกร่างหนึ่งมาอธิบายทีหลังลงมติทีหลังก็ยังมีการรวมพิจารณาได้ฉะนั้นการที่จะบอกว่าขั้นตอนที่เรารับหลักการมาถึงแม้จะมีความสำคัญแต่เราก็เคยรับหลักการร่างพรบหลายฉบับที่อาจจะมีความแตกต่างในเชิงวิธีการของการปฏิบัติงานไม่ใช่แตกต่างกันในเชิง concept เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยในกรณีของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นผมเองถึงแม้จะทราบดีว่ามีความแตกต่างในรายละเอียดบางอย่างแต่ผมคิดว่าในเชิงหลักการไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดที่จะไม่สามารถรับหรือพิจารณาไปพร้อมกันได้และเราก็มีร่างหลักที่ใช้ในการพิจารณานั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองท่านประธานครับความจริงต้องขอบพระคุณท่านพัฒนาท่านย้ำนะครับแล้วผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งท่านอาจารย์ชำนาญจันเรืองรองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่งก็ส่งข้อความมาหาผมบอกว่าแบบนี้กรรมาธิการรับไปจากสภาก็ทำอะไรไม่ได้เลย ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบที่บอกว่าคณะกรรมาธิการอาจเพิ่มมาตราขึ้นใหม่หรือตัดทอนหรือแก้ไขมาตราเดิมก็ไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าท้ายที่สุดของการลงมติจะเป็นแบบใดอยู่ที่ว่าเขาเห็นว่าในฐานะที่ได้รับฉันทานุมัติจากสภาแห่งนี้เนี่ยจะพิจารณาเป็นแบบใดซึ่งผมเองก็เห็นชอบนะครับว่ากรณีของเนื้อหาที่มีการตัดคำว่าสอบคัดเลือกและคัดเลือกออกเหลือแต่การแข่งขันโดยให้เป็นอำนาจของกจังหวัดนั้นเนี่ยเราเองก็ชอบด้วยเหตุและผลชอบด้วยกระบวนการชอบด้วยวิธีการและเห็นว่ามันเกิดรูปธรรมในการปฏิบัติที่เป็นประโยชน์ได้จริงฉะนั้นเป็นการแก้ไขถ้อยคำในมาตราซึ่งถึงแม้อาจจะขัดกับหลักการเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับแต่ก็เป็นประเด็นที่คณะกรรมาธิการพิจารณาและทำได้ครับและผมเห็นชอบด้วยนั่นเป็นประการที่สองครับประการที่สามท่านประธานครับประการที่สามก็คือว่าท้ายที่สุดคำถามอยู่ที่ว่าตกลงหลักการแก้ไขได้หรือไม่ คำคำนี้ครับถ้ามีท่านใดเคยยืนยันมาก่อนว่าในอดีตที่ผ่านมาเคยมีการแก้ไขกฎหมายที่จะขอแก้หลักการแล้วเคยมีคำวินิจฉัยว่าแก้ไม่ได้ผมจะไม่ติดใจเลยครับแต่ที่ทราบมาก็คือความเห็นครับอาจจะเป็นความเห็นในระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยซ้ำที่บอกว่าการแก้ไขหลักการเนี่ยมันอาจจะไม่ควรกระทำนะเพราะมันจะไปกระทบกับอนาคตในการออกกฎหมายผมเองก็ไม่สามารถที่จะเห็นชอบด้วยทั้งหมดได้ถึงแม้ผมจะเห็นชอบนะครับว่าในการที่จะไปกระทบกฎหมายในอนาคตนั้นเป็นสิ่งที่เราพึงระวังแต่จะบอกว่าแก้ไม่ได้เลยใครนะครับที่เป็นคนวินิจฉัยผมยกตัวอย่างนะครับท่านประธานครับต้องขอประทานโทษผมไม่อยากเสนอยติให้ลงมตินะครับฉะนั้นขอใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับพรบ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เคยมีการแก้ไขหลักการในสภาแห่งนี้ครับเอกสารอยู่ในมือผมนะครับหลักการที่สภารับมาทั้งหมดมีวงเล็บหกด้วยกันมีหกวงเล็บด้วยกัน แต่เพื่อพิจารณาเนื้อหาเอาร่างของท่านวัฒนาเส้งไพเราะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ฝั่งท่านนะครับเสนอเข้ามารับมาด้วยแล้วเห็นว่ารายละเอียดของท่านวัฒนาในวงเล็บเจ็ดวงเล็บแปดนั้นมีเหตุผลก็มีการแก้หลักการได้เห็นไหมครับในอดีตที่ผ่านมาแต่เราจะทำเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้นและต้องได้รับเสียงเห็นชอบจากสภาแห่งนี้มากพอที่จะทำและอย่าลืมนะครับหลักการไม่ได้คงอยู่นะครับท้ายที่สุดหลักการจะหายไปครับหลังจากที่สภาได้ลงมติแล้วแต่สิ่งที่คงอยู่นั้นคือเหตุผลที่จะออกไปเป็นเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับฉะนั้นด้วย สามสี่ เหตุผลที่ได้ผมได้นำเรียนต่อท่านประธานผมเสนอแบบนี้แล้วกันครับ ผมคงไม่ค้านกับการถอนนะครับแต่การถอนแล้วท่านบอกว่าท่านไม่อยากไปแก้หลักการท่านเอาคำนี้ไว้ก่อนนะครับท่านไม่อยากไปแก้หลักการฉะนั้นข้อเสนอของผมก็คงเป็นข้อเสนอในลักษณะว่าท่านก็ควรจะต้องใส่เป็นวงเล็บหก วรรคสอง วงเล็บหกวรรคสองที่เขียนรายละเอียดของประเด็นเรื่องของการคัดเลือกและการคัดเลือกโดยอาจจะไม่พูดถึงว่าเป็นอำนาจของกจหรือกจังหวัดต่างๆตามที่กจังหวัดร้องขอหรือที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้องขอแต่เขียนถ้อยคำที่มันสอดรับกับหลักการที่ควรมาพูดกันง่ายๆก็คือว่าไม่ให้สองคำนี้หายไปแต่มาเขียนวิธีการกระบวนการใหม่ครับไม่เช่นนั้นกลายเป็นว่าท่านถอนออกไปอีกเดินหน้าไม่ได้กลับไปกลับมาแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ลงมติเสียทีนะครับกระบวนการที่ค้างรอการพิจารณาการยกเลิกคำสั่งคสชที่ แปดทับหกสิบ ก็ไม่เกิดเสียทีฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคงไม่บังอาจหรือไม่กล้าที่จะเสนอยติในการค้านนะครับแต่ ประเด็นที่จะนำไปสู่การแก้ไขนั้นเนี่ยก็ขอให้แก้ไขตามที่ท่านได้ถอนไปจริงๆคือไม่แตะในเรื่องของหลักการซึ่งจริงๆผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ถ้าท่านไม่แตะก็ต้องเพิ่มถ้อยคำในมาตราเอ่อในมาตราสี่ที่แก้ไขมาตราสิบสามวงเล็บหกโดยการเพิ่มวรรคสองต่างๆให้ครอบคลุมนะครับแล้วก็ไปพิจารณาว่ามันแตะกับวรรคท้ายเดิมของมาตราสิบสามเนี่ยด้วยหรือไม่ในคำว่าหลักเกณฑ์และการดำเนินงานซึ่งมีคำว่าวิธีการดำเนินการตามวงเล็บหนึ่งถึงห้าประกอบกันด้วยก็ขออนุญาตเป็นข้อเสนอครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณแล้วก็ชื่นชมท่านพัฒนาสัพพโสผมฟังวิทยุเมื่อเช้าเห็นถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นของท่านแต่ว่าเพื่อความสมบูรณ์ฝากพี่น้องข้าราชการบุคลากรท้องถิ่นรออีกนิดผมเองพร้อมสนับสนุนครับก็ต้องขอบพระคุณท่านประธานที่ให้เวลาแล้วก็ขอยืนยันว่าแม้ไม่เห็นด้วยแต่เคารพการตัดสินใจของทางคณะกรรมาธิการครับขอบคุณครับ
เชิญครับ เชิญท่านครับ ยกมือ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายชลน่านศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน พรรคเพื่อไทย ต่อประเด็น ที่ท่านประธานกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณา ร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการท้องถิ่น จะขออนุญาตสภาแห่งนี้เพื่อถอน ร่างที่กรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว กลับไปปรับปรุงใหม่เพื่อเสนอเข้ามา โดยได้ฟังความเห็นจาก ทางคณะกรรมการประสานงาน พรรคร่วมรัฐบาล และก็หลายฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายค้านเองนะครับ ที่ได้ให้ความเห็นมาในข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของสภา ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับ ถ้าพิจารณาโดยถี่ถ้วนนะครับ ประเด็นที่ ท่านประธานกรรมาธิการเกรงว่าการแก้ไข เพิ่มเติม ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย จะมีข้อความหรือ หลักการที่เพิ่มเติมเข้าไปเกินหลักการหรือไม่ เพราะคำว่าเกินหลักการกับแก้ไขหลักการนี้แตกต่างกันนะครับ ท่านเกรงว่าจะมีการแก้ไขเกินหลักการ ไม่ใช่เป็นการแก้ไขหลักการ ก็เลย จะต้องนำกลับไปปรับปรุงใหม่ ผมเองมีความ ความเห็นผมที่ผมจะขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานเนี่ย ต้องแยกภาพใหญ่กับภาพลึก ที่อยู่ในร่างพระราชฉบับนี้ ในมุมผมเนี่ยผมเองได้เข้าไปมีส่วนนะครับ ที่ทักท้วงตั้งแต่แรกว่า กรรมาธิการได้ไปแก้ไขหลักการ กลับมาในสภาแห่งนี้ แล้วเสนอผ่านท่านประธานไปยังประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการให้ไปแก้ไขปรับปรุง ว่ากรณีถ้ามีการแก้ไขหลักการเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยร่างที่รับจากสภาผู้แทนราษฎรไปมันจะแก้ไขหลักการไม่ได้ หรือเพิ่มเติมหลักการก็ไม่ได้มันจะเป็นการเกินหลักการแต่ กรณีมีการแก้ไขที่มีความเหมาะสมสมเหตุสมผลนะครับ และเป็นประโยชน์มากขึ้นเนี่ย สภาแห่งนี้ก็สามารถจะพิจารณาดูว่าจะอนุญาตให้มีการแก้ไขหลักการนั้นได้หรือไม่ ด้วยกระบวนการการ ที่เป็นนิติวิธีของพวกเราที่ทำกันมาตลอดเนี่ยนะครับผมก็เสนอแนะและเข้าไปดูให้ในรายละเอียด ซึ่งกรรมาธิการก็ไปปรับปรุงกลับมาอีกรอบหนึ่งก็เสนอมาครั้งนี้ ผมกลับเรียนท่านประธานนะครับ ถ้าท่านประธานอนุญาตหรือสภาแห่งนี้อนุญาตให้กรรมาธิการถอนไปเนี่ย ถอนไปเพื่อไปปรับปรุงมีอยู่สองกรณีเองครับกรณีที่หนึ่งก็กลับไปร่างเดิม กลับไปร่างเดิมที่พวกเรารับหลักการคือสภาแห่งนี้รับหลักการ ในมาตราสี่ที่มีการแก้ไขนั้นก็กลับไปร่างเดิม อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับร่างเดิมก็ตัดออกให้หมดก็เป็นกฎหมายไปได้เลย ไม่ต้องถอนก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะครับถอนไป ไปแก้มาใหม่กลับมาร่างเดิมให้สภาแห่งนี้เห็นชอบก็เป็นร่างเดิม ที่สภารับหลักการไป นะครับเว้นแต่ว่าร่างมาตราอื่น ซึ่งสภาไม่ติดใจเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขอะไร อันนี้เป็นช่องทางทางเลือกที่หนึ่งนะครับ ทางเลือกที่สอง ท่านจะไปแก้ไขอย่างไร ที่บอกว่าไม่เกินหลักการ ผมตรวจสอบร่างของกรรมาธิการครั้งสุดท้ายที่แก้มาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ช่องทางที่สองจะไปแก้ไขให้มีหลักการเป็นไปตามที่ท่านต้องการ โดยไม่เกินหลักการ หรือ คาดว่าจะเกินหลักการเป็นไปไม่ได้ ผมยังยืนยันนะครับท่านประธานครับการแก้ไขของกรรมาธิการเนี่ย เป็นการแก้ไขหลักการ ท่านต้องดูสาระของกฎหมายและหลักการที่เขียนในกฎหมายฉบับนี้นะครับอย่าไปเอาภาพอื่นมาใส่ เพราะว่า สิ่งที่กรรมาธิการถูกทักท้วงก็คือว่า ทำมาแล้วเนี่ยเกินหลักการผมเองเห็นว่าไม่เกิน ไม่เกินเพราะอะไรครับ ท่านอ่านรายละเอียดในหลักการนี้ฮะ อ่านรายละเอียดในตัวตัวบทที่ท่านแก้ดีครับ กฎหมายฉบับนี้หลักการเดิมเนี่ย การสอบแข่งขันการสอบคัดเลือก การบรรจุแต่งตั้งท่านยกให้คณะกรรมการกระจายอำนาจระดับจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด ที่เรารับหลักการไป แต่พอกรรมาธิการไปพิจารณาท่านบอกว่า การสอบคัดเลือก หรือการคัดเลือกนะครับการเลือกข้าราชการเนี่ยอยากให้เป็น หน้าที่และอำนาจของตัวนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด ไม่ใช่เป็นคณะกรรมการ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นคนดำเนินการกรรมการก็ไปแก้ไขโดยตัด ตัดหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการกระจายอำนาจจังหวัดออกในส่วนนี้ นั่นหมายความว่า หน้าที่และอำนาจของนายกที่มีอยู่ เดิมอยู่ในกฎหมายเดิมนะครับ ก่อนที่ท่านจะแก้ไขเนี่ยมีกฎหมายท้องถิ่นใช้บังคับอยู่แล้วเนี่ยมันก็อยู่ในกฎหมายฉบับนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลย เพราะไม่มีตัวบทอะไรมารองรับว่าให้เป็นหน้าที่และอำนาจของนายก ท่านเองถูกทักท้วงว่าการมอบอำนาจในการคัดเลือกการเลือกข้าราชการเนี่ย นะครับในการสอบแข่งขัน เป็น ถ้ายกไปให้นายกมันจะเป็นการเกินหลักการของกฎหมายฉบับนี้ ผมเห็นแย้งครับกฎหมายฉบับนี้ไม่พูดถึงอำนาจนายกเลย ไม่ได้พูดถึงอำนาจนายกเลยนะครับ อยู่ในตัวบทที่ครับอยู่ในหลักการที่ครับพูดเฉพาะหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการกระจายอำนาจระดับจังหวัดเท่านั้นเอง ที่ท่านให้เดิมบอกให้สามอย่าง พอกรรมการไปเห็นบอกตัดเหลืออย่างเดียวคือสอบแข่งขันบรรจุแต่งตั้งเท่านั้น ตัวบทก็เขียนรองรับ อันนี้เอามาตราสี่อย่างเดียวนะมาตราห้าผมไม่เกี่ยว แล้วมันจะเกินหลักการตรงไหนอ่ะ ท่านตัดอำนาจเดิมออก ท่านไม่ได้เพิ่มอำนาจ ให้กรรมการกระจายอำนาจระดับจังหวัดมีหน้าที่จากสามอย่างเป็นสี่อย่างเป็นห้าอย่างถ้าเป็นสี่อย่างเป็นห้าอย่างนี่เกินหลักการแน่นอนนะ ผมยังเถียงว่า ไม่เกินหลักการ แต่การที่ท่านตัดเอาว่า
ครับ
การแข่งขันหรือการคัดเลือกเนี่ยให้ไปเป็น ไม่ใช่หน้าที่ของกรรมการกระจายอำนาจระดับจังหวัดแล้วมันเป็นหน้าที่ใครกฎหมายเก่ารองรับอยู่เป็นหน้าที่ของนายก
ท่าน
ส่วนว่าวิธีกฎหมายเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวกันยังไงท่านต้องไปดูรายละเอียดท่านส่งมาแค่นี้เราก็ทำได้แค่นี้
ครับ
ผมเห็นว่าไม่เกินหลักการครับเป็นการแก้ไขหลักการตัด ในส่วนที่จากสามเหลือหนึ่ง อยู่ในหลักการอยู่
สรุป
แต่เป็นการแก้ไขวิธีการแก้ไขท่านท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านท่านสรุปว่ายังไงว่าจะให้เขาถอน
สรุปสรุปว่าวิธีการ ถ้าสภาแห่งนี้เห็นว่ามันเป็นการแก้ไขสภาแห่งนี้สามารถให้ความเห็นชอบได้ครับ ให้ความเห็นชอบได้ ทั้งตัวบทและข้อสังเกตที่กรรมาธิการมาเขียนมาเพราะเขาไปเขียนหลักการใหม่ให้ท่านไปอ่านในข้อสังเกตดิครับหลักการใหม่ที่เขาเขียนเนี่ย มันก็สอดรับกับกฎหมายที่มีอยู่ในสภาแห่งนี้ ความเห็นผมเนี่ยผมไม่อยากให้ถอนอยากให้โหวตครับ อยากให้โหวต แล้วก็ผมก็เชื่อว่าวิธีการที่ทำตรงนี้เนี่ยชอบแล้วด้วยนิติวิธีครับ
ครับ ท่านประธานท่าน ยืนยันว่าจะถอนใช่ไหมครับ ถอนใช่ไหมครับถอนจะได้ดำเนินการต่อ
ครับ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมนายพัฒนาสัพพโสนะครับประธานกรรมาธิการวิสามัญร่าง ระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นฉบับที่พศนะครับ ต้อง ขอขอบคุณท่าน หมอชลน่านนะครับแล้วก็ท่านณวุฒิณัฐวุฒิบัวประทุมนะครับซึ่ง ทั้งความห่วงใยทั้งสองท่านเมื่อสักครู่นะครับผมเองก็เห็นความต่าง แล้วก็เข้าใจนะฮะ ผมเองเนี่ยกับคณะกรรมาธิการเรานะครับ ก็ยืนยันนะฮะว่า เพื่อความสบายใจและก็ถูกต้องแล้วก็จะไปปรับปรุงแล้วก็ครั้งต่อไปกลับเข้ามาเนี่ยจะไม่ให้เกิดปัญหานะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันถอนครับ
ครับ ด้วยประธานกรรมาธิการนะครับได้เสนอขอถอนรายงานการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ออกจากระเบียบวาระการประชุมซึ่งข้อบังคับข้อหกสิบเอ็ดนะครับกำหนดให้การถอนญัตติที่ประชุม การถอนญัตติที่ประธานสั่งบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุม จะกระทำได้ต่อเมื่อได้รับความยินยอมจากที่ประชุมนะครับดังนั้นผมจะถามที่ประชุมว่าจะเห็นด้วยกับสมาชิก ผมจะถามว่าที่ประชุมจะจะมีสมาชิกท่านใดนะครับเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่นะครับที่เขาจะขอถอนนะครับ ไม่มีผู้ใดคัดค้านนะครับก็ ถือว่าที่ประชุมมีมติยอมให้ถอนรายงานการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ออกจากระเบียบวาระการประชุมตามข้อบังคับข้อหกสิบเอ็ดประกอบข้อแปดสิบแปดนะครับ ขอบคุณท่านกรรมาธิการครับ